เรามาเล่นแมปอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นสัญญาณเครื่องยนต์มั้งครับ ผมลองเข้ามาเล่นดูนะครับ เปิดเสียงกัน ประมาณนี้เหรอ อืม มันช่างช้าเหลือเกิน น้ำมันอย่าเพิ่งหมดนะ โอ้เฮ้ย ไปได้เฉย โอ้ย <coughs> ติดอยู่แค่เนี้ย เสียดายที่ฉันนั้นไม่มีโลบาท <sighs> งั้นนะปก <coughs> ผมต้องการให้รถมันเบากว่านี้ แบบยิง speed boost ไปเลยอ่ะปุ้ม อ่ะ เอาได้แค่นี้ ทำไมตอนแรกผ่านได้นะ ชุบอ่ะ อ่ะ โอ้ นี่คือล้อนะ ทำไมถึงทำอย่างนี้ ให้มันหนักแค่ส่วนกลางก็พอ อย่างนี้ได้ปะ ได้ปะ อ๋อแล้วตัวผมหายไปไหนอะ อืม นายดิครับ เอาของมาส่งครับ อืม โอ้ย หนักหัว แอม หนักหัวหนักหัว ปุ้น ไม่ได้ โอ้ย ว่าแต่สมกล่องตรงไหนนะ รับรักเพิ่มอ่ะ ว้าว ตอนนี้ผมได้ซื้อใหม่มาแล้วนะ อาจจะดูเปลืองไปนิดนึงนะ แต่ว่าเพื่อคลิปครับ ทำได้ทุกอย่างเพื่อคลิป คลิปครับคลิปคลิปคลิป อืมฉันใช้แค่ล้อก็พอแล้ว ฮะ อืม รถที่แข็งแกร่งย่อมมากับล้อที่เยอะ เอ้ไม่ใช่ดิ รถที่เร็วแรงต้องมากับล้อที่เยอะนี่ เอาหนักล้อมีด้วยเหรอหนักล้อ เชฟที่หนักล้อ เดี๋ยว โอเค ตกใจหมด ตรงนี้จุ๊บ อย่างนี้น่าจะได้อยู่ <laughs> ว้า ว้า โอ้ย เชดเค น้ำมัน น้ำมันมา เอ๊ มากาปู ลบก่อนเลย ลบก่อนเลย ว่าไงอ่ะ เนี่ย เออ เนี่ยเนี่ย โอ้ย น้ำมันวางไว้ข้างหน้า อันนี้วางไว้ตรงนี้ เพิ่มน้ำหนักเพิ่มมาสองอัน อันนี้วางไว้ตรงกลาง บะเลย สุดยอด จุ่ม บาย โคตรหนัก เชเค ไอ้ผมมีวิธีการผ่านแบบฉลุยเลย เออ เออ อ่าฮะ จุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ วางนี้ วางนี้ ออกไป อืม วางงี้อ่ะอันนี้ไม่ต้องก็ได้นะมันมันทำอะไรวะเนี่ย บาย อืม พอได้ อืม ข้ามเลยอิน ทุ่ม เอ้ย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 จืด เออ อืม มา มาเอื้อล้มเลย เจ้าหนูเอื้อ เริ่มไหน ห้าร้อยเลยเหรอ มา อยากได้ปืน อืม เร็วแรงทะลุ อืม ตุ้ม เออ บิน อึม แล้วก็พุ่งไปเลยปุ้งปุ้ง ไอ้เจ้านูบหน่อยแน่ เออ อืม มันมัน เฮ้ยตัวหาย เอาเร็วแรงทะลุนรกเลย มีวิธีชนะแล้วทุกคน ตอนนี้คิดอะไรนะสมองออกละ มา อืมทำอะไรทำอะไรเอ้ย เป็นอย่างนี้ทุกรอบเลย อ่าเงินห้าร้อยกว่า ต้องซื้อเลย ฮะ ลังหายาก โอ้ยตกเกมหมด เอออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ล้อหนัก เอามาทำอะไร เนี่ย แบบ เนี่ย พุ่งวืนโอเคผมคิดอะไรออกละ จืนมัน สมองอันชันสกัด ฉลองอันสังโง่ ได้คิดอะไรออกสักอย่างหนึ่ง หมุน เนี่ยเออ นี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่เอาไง อย่างไฟอย่างฟ้าอะครับ เช็ดเขา เช็ดเค ไปไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แย่ละ <laughs> โอ้ย ไปดิไป ไป <laughs> สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่โรแรง และสิ่งที่โรแรงก็ต้องมีสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่สำคัญก็จะมี ก็ต้องมีสิ่งที่เร็วแรง What the fucking dash ไปพร้อมไป เฮ้ย รอด เช็ดที่ ไม่ต้องเกี่ยวที่น้ำมันหรอกอืมไปครับ เร็วแรงทะลุนรก เออ <laughs> ว่าตรงนี้ต้องมี อี พี สองอะเนาะ อืม มา น้ำมันต้องมา หนึ่งอัน มาหนึ่งอัน มาอีกหนึ่งดิ อันนี้หนึ่งดิ อันนี้หนึ่งดิ อันนี้อีกหนึ่งดิ วางยาวอย่างนี้เลยครับฟู ยาวอย่างนี้เลย โบะ ทำเพื่ออะไรเนาะ อ๋อ เด้งดึงเด้งดึงแล้วเนาะไซโคโนอาร์นี่สตองไซโทอาร์นี่สตอง วี ทู วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า วี หก วี เจ็ด โอ้ เล่นอะไรเนี่ย อ้าว เช็คหก โอ้ เออ ดู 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 ดูไว้ดีๆค่ะ ถ้าคุณอยากเร็วแรง เร็วแรงเร็วแรง ละละฮอย ละแรงทะเลนลัก เอาไว้นี่มันออกไปดิ เออ ขวางทาง เอ้ยทำไมมันไม่วางอ่ะ โอ้ แรง โอ้ แบกข้างหลังด้วยนะเพื่อนฝากหน่อย เอาอันนี้โอ้โห หนึ่ง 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 ไป ลุย เชียเช เฮ้ย เฮ้ย มันไปได้ไง <laughs> เฮ้ย อย่า โอ้โห เอาเบิร์ตไอสตาร์คนใหม่ ผู้สร้างรถที่ดีที่สุดมาแล้วเออ ล้อติด โทษทีผมไม่ได้คิด <laughs> มากลับมาละ เดี๋ยวนะ คุณสังเกตไหม ทุกด้าน มันมีแค่ด้านเดียวนะ เฮ้ย ขับด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกล้อ เชดคก เฮ้ยล้อใหญ่นะปะ อย่าติดอย่าติดเออ เชดเค เอาเอา มาดาวละ ต้องยืมสูตรซะละสิ <coughs> อ่า กาว กาวถ้วยพระชิบุพุทธบุคุมบะกุมบุกตาราดงราชงวร อาคาโมอาโมชิกะอยากกินกาแฟ บุนรุน สักสองล้อสามล้อ เฮ้เฮ้ มันทำอะไรได้วะล้อใหญ่เนี่ย ใหญ่กว่าเพื่อนนะ แค่นั้น อืมเร็วแรงเอื้อ เอา อะไรอ่ะ โอ้ อะไรวะ เอา เอา อะไรวะเนี่ยเออเออ เอาวางเลยไป ไปทำงานปึ้ง เช็ดคก เช็ดเค เช็ดเค เว้ย เช็ดเค โอ้ เฮ้ยใครโปโปโปฮัลโหลโป เฮ้ยแอดมินโดนเกลียน เอ้า โดนเกลียนอีก เอามีคนเกลียนมีคนเกลียน เอาไปต่อ เอฟ เค เออ เอากี่เมตรแล้วเนี่ยอือ เฮ้ย เฮ้ย ผ่านมาได้ เอาตาย ไอ้น้อง เฮ้ย โอ้ยควรจะไปได้ไกลกว่านี้ บืน เฮ้ย เฮ้ย ไปได้จริงอ่ะ เฉียดเคไนโตรเจน เฉดเค เอา เฉดเค ไป เอา อืมล้อหลังไม่ทำงานโทษทีแล้วงาน ปุ้มเอาไม่ต้องทำงานละ อาโตโมโซมืออาบาอูโตอาบาลาบัว อืมเลย เฮ้ย ได้เฉย บุ้ม เชดแค่ อันตรายอันตราย เออเออก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีพันพอดีพันพอดีสุ่มเลย เฮ้ย เฮ้ย ยี่สิบมมเลยเหรอปกติเขามีแต่สองมมนี่ยี่สิบมมเอาไง เชดเค เชด จะเจอ พี่รุ่นใหญ่รุ่นโตมันเอารุ่นใหญ่รุ่นโต เอ๊ะเอ๊ะโอ้ปะโถปะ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  ปุ่ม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  มาดิ เล็งเองด้วย เออเล็งเองจริงด้วย เชดโค เอ้ยรถผมมันยังโหด รุ่นใหญ่ไวโต เอาเชีย เอา เฮ้ย เฮ้ยใครที่ไหนมันพังรถ มันอะไรของมันเนี่ย โอ้ จะไปเลยเลย โอ้ เอาข้างหลังไม่ทำงานแล้วโอ้ เฮ้ย ถังเหลืองมันถังอะไรไหมเนี่ย ถังน้ำมันจริงดิ มันเหมือนไม่ใช่ถังน้ำมัน ถังกดอะ มามาแล้ว อืมอืมตาย เชียร์เช่ไปได้ไง อืม เอาหน่อยดิ เอา ชาร์จพลัง บึนบึนบึน ม เฮ้ยทำงานกันหน่อยดี แอน ใหญ่หนักเกินอ่ะ อ่าเดี๋ยวไปเอาข้างหลังออกให้ เออ เอาข้างหลังออกให้ละ ไป เออเบาขึ้นเยอะเลย อะไรวะ เจ๊เจ๊โคตรไว มัน มันทางอันตรายมาละอันตรายแต่พี่อันตรายกว่า ก็มาดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจอเจอเจอ อย่ามาเล่นกับอีพีนะ เล่นกับใครไม่เล่น เฮ้ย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 เจ๊เจ๊ ได้ไงวะ อืมเอาไปไม่ไปด้วยกันไป ไม่ถังน้ำมันผม ไปคุยกับลอกมั่ว มันจะยิงอะไรของมันนักหนาถังน้ำมัน โอ้โห ถังน้ำมันผม โอ้ โห สองพันบาท ต้องมาแล้วสองพันบาทอะ มา เอาจริงละ อืม ก็มาดิครับ อืมเจอ อ่ะเฮ้ย เล่นไม่ถึงมันก็แท้แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยมาเออ ไม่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  โอ้ย โอ้ยนั่งคนเดียวเลย แล้วก็จุ๋ เสียน้ำมันเลยเกือบเสียน้ำมัน เฮ้ย เอ้ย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  เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืม ฮะ อ่า โอ้โห ต้องไปเอาอันไหนออกวะเนี่ยอันนี้อ่ะอันนี้ออก อืม เอ แล้วก็อันนี้ออกไหม เออ อาจจะได้ มา ทำใหม่ ปืนอย่าพังนะ โอ้โห ปืนรับ damage ไอ้ปืน อือโห ปืนสุดที่รักของโอ้ เจอ อืม ตายก่อนไป ไปรอดไหมรอดไหมรอดไหม เออ เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหมเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ โอ้ปืนคอย โอ้โห เออ หนึ่งพันบาทอีกรอบมา เอ้ย เฮ้ย มาอีกแล้วโอ้บอลลูน ฮีโรเลียม มา ได้เวลาแต่งรถใหม่แล้ว ได้ละ <laughs> ยี่สิบมมมามาอยู่ข้างบนเลย ห้อยสามตามกาย อันนี้หนึ่งงาน สองงานสามงานสี่งาน ห้าอัน เช็ดโคก หนึ่งสามสองงานสามอัน สี่อัน ห้าอัน เช็ดที่ รอเยอะเกิน เอาแล้วใครเป็นคนเอามาวางวะเอา เออก็ข่อยนี่หว่า เออ ก็บ่นไม่ได้ด้วยเพราะตัวเองเอามาวาง ไป โอ้โห โอ้โหข้างหลังสันจะเป็นหางด้วย มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหน้ำมัน ยังไปไวเกิน แล้วก็ยัดเข้าไปเลย อือ เกือบตาย อืมไป เออ จบคลิปไปก่อน